สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้มารีวิวข้อเหวี่ยงโซนิกนะครับลูกค้าส่งมาทำนะครับผม นี่ครับผมก็ ยืดถาวรนะครับใส่ห่วงเติมลวดสแตนเลสอย่างดีนะครับ ก็กึ่งปาดเก็บงานนะครับตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยครับนิ่งแน่นเนียนนานอ๋อนี้ไม่นานเท่าไหร่ครับประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับผม ก็จัดให้เนียบเลยนะครับเฟือง balance โซ่ก็ เฟือง balancer ก็ตำแหน่งเดิมหมดนะครับผมก้านนี้เป็นก้าน จี ที โอ สองจังหวะนะครับตูดมี ผ่าน้ำมันเครื่องเลี้ยงนะครับใส่สลักสิบห้าลูก ซี บี ได้เลยประเก็นนะครับอยู่ที่ประมาณยี่สิบมิลนะครับปาดหัวหลบวาล์วให้ดีนะครับผมใช้ไม่เกินยี่สิบนะครับเก้า เก้าสิบหกข้อนะครับโซ่เราลิ้นนะครับผมโซ่เราลิ้นเก้าสิบหกข้อ ก็ชุดนี้นะครับผม รับประกันห่วงแตกร้าวด้วยนะครับผมเอาไปใช้งานนะครับผมการสึกการหลวมก็ส่งมาเปลี่ยนกับทางโรงกลึงได้นะครับผม ก็ถ้าส่งมาอัดที่โรงกลึงนะครับใช้ไปแตกร้าวมีรับประกันครับถ้าอัดมาแล้วห่วงแตกห่วงร้าวอันนี้เราไม่รับประกันนะครับเพราะเนื่องจาก การอัดตั้งศูนย์นะครับผมอาอาจจะทำคนละแบบกับทางโรงกลึงเรานะครับผม อันนี้ก็เป็นห่วงอย่างดีเลยนะครับผมใช้ยาวๆไปนะครับวิ่งสองร้อยห่วงเขาไม่แตกนะครับผม ตอนนี้ก็เทสมาแล้วนะครับผมก็สนใจสั่งได้ครับ